ท้องฟ้าสว่างครับ เวลาในขณะนี้ก็ หกนาฬิกา สิบกว่านาทีครับ ขบวนที่จะ วิ่งเข้ามาในสถานีควนเนียงในวันนี้ครับ ก็เป็นขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งเลยครับ กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลก ช่วงนี้รถเสียเวลามากเลย เสียเวลาสี่สิบกว่านาที สาเหตุรถไฟตกรางที่ นครชัยศรีครับทำให้รถออกล่าช้าจากต้นทางมา ถึงปลายทางล่าช้าหน่อย ไม่จอดสถานีคนนี้ นะครับ เป็นรถเร็ว จะไม่จอดสถานีนี้ ยามเช้ารถไฟจะหลายขบวน เดี๋ยวก็จะมีรถไฟท้องถิ่น ซึ่งถ่ายดูอยู่ประจำ นานๆทีมาเจอหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับ เก้าแปดห้าเมื่อกี้ครับ ชื่นชอบช่องนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับเพราะว่าหยุดห่างหายไปหลายวัน อาการ หวัด รุมโจมตี ไม่มีเสียงอยู่หลายวันเลยครับ ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ